สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ ขายได้กำไรดีงามๆ แล้วก็จับซื้อมือเปล่าด้วยนะฮะ คลิปนี้รอชมกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นขายของนิดนึงนะครับ oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของผ่าน eBay แบบจับมือทำดูแลตัวตัวการันตีคืนเงินสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูแลตลอดชีพ แต่แล้วก็มีโปรโมชั่นแบบเรียนออนไลน์ในราคาประหยัดด้วยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนงบน้อยสนใจเรียนออนไลน์ก็ติดต่อได้นะครับ ช่องทางติดต่อมุมซ้ายล่างนะครับ เบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า หรือติดต่อทางไลน์กลุ่มไลน์รับข่าวสารฟรีก็ได้ครับ อ่ะ เรามาเข้าเรื่องนะฮะ สินค้าตัวนี้เป็นเกี่ยวกับเครื่องบูชาของไทยนะครับ ผมว่าเดาได้ไม่ยากนะครับ และผมไปเจอมานะครับ ที่ขายใน eBay จากเครื่องมือลิงก์หาสินค้าขายดีของผมเองนะครับ ขายราคา สามสิบแปดจุดแปดแปด ราคาส่งอีก สิบ ดอลลาร์นะฮะ เบ็ดเสร็จ หนึ่งพันหนึ่งร้อย และราคาส่งอีก สองพันเก้าร้อยแปดสิบ ก็ประมาณพัน พัน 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 อื้อหือ พันสี่นะ และที่ตกใจฮะ ผมไปหาใน Shopee ฮะ เหมือนกันเป๊ะเป๊ะ แปดสิบเก้า บาท โอ้โห โอ้โห ขาย แปดสิบเก้า บาท ค่าส่ง Shopee ก็เอาร้อยกว่าบาทนะฮะ ใครได้โปรส่งฟรีก็ แปดสิบเก้า บาท เอามาขาย eBay ได้พันสี่ อืม จับซื้อมือเปล่าด้วย อืม ขายไม่ออกก็ไม่เป็นไร ขายออกก็ฟันฟินฟิน อืม น่าสนใจไหมล่ะ เป็นรูปใบให้นะฮะ ลองไปหาดูเอานะครับ เพื่อนๆนะฮะ ลิงก์ขอเฉลยโค้ด อาร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง อาร์ สอง วันนี้เลขสวยนะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง นะครับ อ่ะ ผมย้ำอยู่เสมอนะครับ นี่ย้ำทุกคลิปว่าวิเคราะห์หาสินค้า วิเคราะห์ keyword นะครับ แล้วก็ตั้งใจลงวันละชิ้น ดูเพื่อนคนนี้ครับ คุณอุสมานครับ ใช้เวลาในเดือนธันวาหกสาม ถึงมกราหกสี่ สองเดือน สร้างยอดขายบน eBay ได้ หนึ่งแสนห้าพัน บาท และไอ้วันที่มาบอกผมเนี่ย วันเดียวขายได้เกือบหมื่น มันโตขึ้นเรื่อยๆ จับซื้อมือเปล่าก็ได้ ไม่ต้องลงทุนก่อน ทำได้จริงๆครับ ถ้าคุณมีเทคนิคที่ดี ไม่ใช่เรื่องยากลองทำดู แต่ถ้าใครอยากเรียนโอ๊ตออนไลน์ครับ คนนี้กำไรประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาง่ายๆเน็ตออกมาแล้วได้เงินคืนมา สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน บาท และถ้ายังขยันต่อไปเรื่อยๆ มันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ ก็ดูเด็กวันสุดท้ายที่ทักผมมาหลังจากทำตั้งใจหนักมา สองเดือน ขายได้วันเดียวเกือบหมื่น แล้วมันก็จะโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น ขอแค่คุณขยัน บวกกับเทคนิคหาของแพงมาขายกับโอ๊ตออนไลน์รับรองเลยว่า ตั้งใจทำหนึ่งปีครับ กำไรเดือนหนึ่ง net net สี่ห้าหมื่นนะฮะ ทำงานประจำเงินเดือนยังไม่ขึ้นเลย จะโดนลดเงินเดือนด้วยเดี๋ยวนี้ ขายออนไลน์ผ่าน eBay นี่แหละ วันหนึ่งไม่ต้องส่งเยอะด้วย ตั้งใจทำดูครับ ลองทำดู ใครไม่ไหวเรียนกับเราก็ได้นะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้กับน้องง่ายๆนะครับ เพื่อนๆไม่เรียนไม่เป็นไร แต่ถ้าเจอคลิปนี้แล้วอยากติดตามคลิปต่อไปง่ายๆ แค่ subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับโอ๊ตออนไลน์ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะสร้างสรรค์ไอเดียกับเพื่อนๆ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยในช่องการทำเงินแบบจับเสือมือเปล่า แต่ไม่ต้อง dropship เราเห็นคุณภาพของสินค้าด้วยเพราะส่วนใหญ่เป็นสินค้าไทย จบคลิปละไปแล้วครับ สวัสดี